ทราบว่าก่อนหน้านี้ก็มีการพูดถึงการดิวของกลุ่มพรรคต่างๆนะครับ เห็นบอกรวมรวมรวม ยี่สิบ พรรคเนี่ย ถ้าอัปเดตในมิติทางการเมืองตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณหมอครับ
ก็มันเป็นการที่ กฎหมายมันกลายมาเป็นระบบหารหารร้อยซึ่งคะแนนบัญชีรายชื่อมันตั้ง
ครับ
สามแสนเจ็ดหมื่น โดยประมาณนะฮะ
ครับ
ต่อหนึ่งสสบัญชีรายชื่อ ทำให้พูดพูดตรงๆพรรคเล็กก็จะสูญพันธุ์เกือบหมดแล้วครับ
อืม
ยกเว้นพรรคที่มีความพร้อมจริงๆอาจจะรอดมาสัก สามสี่ พรรคที่จะเข้าสู่สภาได้
ครับ
ดังนั้นผมก็เลยเกิดความคิดตามหลักการของพรรคพลังธรรมคือผนึกกำลัง
อืม
เอาไม้ซีกงัดไม้ซุง
งั้นไม่สูงครับ
รวมพรรคเล็กมาผมก็คุยประมาณสักยี่สิบกว่าพรรคอะฮะคุยหมดทั้งพรรคในสภาและนอกสภาแต่ถึงถึงตอนนี้แล้วที่ตัดสินใจเมื่อวานนี้นะฮะก็มาคุยกัน
อ่าฮะ ครับ
ที่มาในแนวทางที่น่าจะตกลงกันได้ แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยก็มีอยู่หกพรรคครับ
อื ม
แล้วก็เช้านี้จะแถลงข่าวตอนประมาณ แปดโมงสี่สิบห้า
ครับ
นะฮะในหลักการที่ รวมไม้จิ้มฟันรวมไม้ซีกเพื่อจะมางัดกับไม้ซุงฮะ
ครับครับอุดมการณ์ร่วมกันคืออะไรครับคุณหมอพอจะเผยได้ไหมครับก่อนที่จะแถลงข่าวครับคุณหมอครับ
อุดมการร่วมกันก็คืออันที่หนึ่งก็คือต้องเป็นเป็นแนวทาง ตามทิศทางพลังธรรมเดิมข้อที่หนึ่งก็คือความซื่อสัตย์สุจริตของของกลุ่มนี้นะฮะ
ครับ
อันนี้เป็นข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองเราก็จะเสนอว่าเนื่องจากมันหลากหลายรวมมาทั้งฝ่าย ฝ่ายนู้นฝ่ายนี้เพราะฉะนั้นเราก็มีแต่ตกลงหลักการที่สองคือว่า
อืม
กลุ่มอัมโนนี้นะฮะ
อ่าฮะ
จะต้องเป็นกลาง ไม่อยู่ข้างใดข้างหนึ่งในการขัดแย้ง
อืม
สอดคล้องกับที่ผมเสนอพรบนิรโทษกรรม
อืม
ทุกฝ่าย
ครับ
เพื่อให้สังคมไทยลดลดข้อขัดแย้งดังนั้น ทุกพรรคที่เข้ามาก็ต้องปรับตัวที่จะต้องไม่สร้างความขัดแย้งกับพรรคอื่นกับฝ่ายอื่นฝ่ายใด
ครับ
นะเราก็จะไม่ยืนอยู่ฝ่ายที่มีข้อขัดแย้งกัน ยืนอยู่ข้างประชาชนเป็นหลัก
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นสองทิศทางส่วนเรื่องนโยบายที่เราจะนำเสนอก็จะกลั่นกรองนโยบายเด่นๆของแต่ละพรรคมาหนึ่งข้อหรือสองข้อ
อืม
ที่จะมารวมเป็นน นโยบายของพรรคใหม่ที่จะสู้การเลือกตั้งนะครับ
ครับครับครับ
แล้วก็สุดท้ายคือขบวนการที่จะมาทำงานร่วมกันก็จะทำให้เป็นไปตามกฎหมายนะฮะ
อืม
เช่นแบบพรรคพลังธรรมของผมยังมีสสอยู่เนี่ย ตามกฎหมายต้องห้ามห้ามไม่ให้มีการควบรวมกับพรรคอื่นเนี่ย
อืม
มันก็จะมีการทำงานร่วมกันในในรูปแบบที่เหมาะสมที่ถูกต้องตามกฎหมายครับ
ครับครับครับคุณหมอครับ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเมื่อมีการควบรวมกันหลากหลายพรรคแบบนี้ จะต้องมาตกลงกันไหมครับว่าในส่วนของการบริหารหรือว่าการเดินหน้าต่อหลังจากเนี้ย จะต้องเป็นอย่างไรทิศทางเป็นอย่างไรตรงนี้มีการพูดคุยกันไหมครับ
ก็ก็มีครับมีการคุยว่าหนึ่งก็ต้องมีการลงมติเลือกใครจะเป็นหัวหน้าพรรคเป็นเลขาพรรคเป็น
อืม อืม
รองหัวหน้าพรรค
ครับ
สองก็คือ บัญชีรายชื่อ อย่างนี้นะฮะ
ครับ
ใครที่ถูกเลือกเป็นหัวหน้าพรรคก็เป็นอันดับหนึ่ง
อืม
หลังหลังหลังจากนั้นก็มาเรียง ลำดับกัน
ครับ
นะฮะแล้วก็ต่อไปก็คือเรื่องของกรรมการบริหารพรรค แต่ละพรรคก็มีสิทธิ์ที่จะส่งคนเข้ามา หนึ่งถึงสาม คนมาร่วมเป็นคณะกรรมการ บริหารพรรคใหม่
อืม
ต่อไปก็คือชื่อชื่อพรรคจะเอาชื่อไหนอาจจะเป็นเลือกชื่อพรรคใดพรรคหนึ่งแล้วก็ใช้โครงสร้างของพรรคนั้น
ครับ ครับ
แล้วก็ทุกพรรคก็ส่งสมาชิกย้ายเข้าไปอยู่ที่พรรคนั้น
อืม ครับ
ข้อต่อไปคือแต่ละพรรคที่มาร่วมกันเช่นหกพรรคนี้ถ้าสุดท้ายยังเดินด้วยกันได้ ก็มีสิทธิ์ที่หนึ่งก็คือยุบพรรคตัวเองไปเลยหรือสองก็คงพรรค
ครับ อา
ตัวเองไว้ แต่พลังธรรมใหม่เนี่ย ถ้าตัดสินใจว่ามาควบรวม มารวมกันกับพรรคเรา
ครับ
พรรคเราก็ก็คงจะอยู่ตามเดิมแต่ถ้าเกิด
อืม
ไปควบรวมโดยใช้ชื่อพรรคอื่น
ครับ
หรือไปใช้โครงสร้างพรรคอื่นพรรคพลังธรรมเราก็จะคงไว้เราจะส่ง กรรมการบางส่วนส่งผู้สมัครสสเข้าไปร่วมอยู่กับพรรคใหม่ที่ตั้งขึ้นอย่างนี้ครับ
อืม อ๋อ เป็น เป็นลักษณะแบบนั้น คุณหมอครับ ถามจากใจเลยมีไหมครับที่ไปดีลไว้ไปคุยกันไว้แล้วเขาก็ประกาศบอกว่าไม่อะ เดี๋ยวเขาจะ เดินหน้าต่อเองเลยในมุมของพรรคเล็กเนี่ย ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะเสี่ยงอยู่ ในมุมนี้คุณหมอมองยังไงฮะ
ก็อันนี้ก็คือต่างคนต่างความคิดนะครับ
ครับ
พรรคที่จะยืนอยู่ได้เองเนี่ย เขาต้องมีความมั่นใจว่าเขาน่าจะไปได้อย่างน้อยสักที่หนึ่ง
ครับ
เขาก็เดินใจว่าการควบรวมมันมีปัญหาเยอะนะฮะ
อืม
คนไทยเนี่ยเล่นเล่นเดี่ยวๆมีโอกาสที่จะ ไปถึงแชมป์แชมป์โลกได้แต่ถ้าเล่นเป็นทีมเนี่ยประเทศไทยมันมักจะเดินหาการทำงานเป็นทีมยากเพราะฉะนั้น
โอ้ อืม
การควบรวมกันไม่ใช่ง่ายๆครับมันต้องยอม
ครับครับคุณหมอ
ที่จะสละอีโก้ของของตัวเองหนักหนักนิดเบาหน่อยอะไรเงี้ย
โอ้ อืม
มันก็จะเป็นปัญหาในการทำงานที่ที่ยุ่งยากขึ้น
อืม
ที่ต้องใจใจเย็นๆขึ้นที่ต้องหันหน้าเข้าหากันมากขึ้นดังนั้น
ๆต้องคุยกันมากขึ้น
หลายพรรคก็จะเลือกที่จะสู้เองครับ
โอ้
เช่นเท่าที่ทราบพรรคที่จะสู้เองนะ
ครับ
พรรคประชาธิปไตยใหม่
อา
พรรคเพื่อชาติไทย
อืม
พรรคครูไทยเพื่อประชาชนอะไรเงี้ย
อะฮะ
ที่อยู่ในสภานะอันนี้เขา
ครับอา เอาในสภาก่อน
สู้เอง
ครับ ก็จะสู้เองอืม
ครับผม
คุณหมอครับ ทิ้งท้ายถึงคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนิดนึงกับร่าง กฎหมาย ใช้คำว่าร่างกฎหมายนิรโทษกรรมนี่แหละ แต่ว่าเราเปลี่ยนชื่อกันใหม่แล้วนะครับ รวมทั้งทิศทางต่างๆ ในการเมืองที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับ อยากบอกอะไรถึงคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับ คุณหมอครับ
ก็อยากจะเรียนท่านผู้ชมเอ่อท่านท่านผู้ชมทุกท่านนะครับว่า เอ่อเป้าหมายที่ที่ผมเสนอพรบนิรโทษกรรมเนี่ย ไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาหาเสียง
อืม
เพราะว่าเห็นไหมฮะพอเบิร์น เผชิญแต่แรงต้านความเห็นต่างเยอะแยะหมดเลย
ครับ ครับคุณหมอใช่ครับ
แต่ว่าที่ตัดสินใจทำเนี่ยเพื่อให้เกิดสังคมไทยเกิดอภัยธรรม
อืม
เกิดการลดข้อขัดแย้งในสังคม
ครับ ครับ
จะได้ก่อให้เกิดความนิ่งทาง ทางการเมืองทางสังคมทางวัฒนธรรมและทำให้เราขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้าได้เร็วขึ้น
อืม ครับ
ถ้าเรามาติดกับข้อขัดแย้งเนี่ยจะลำบากมากอันนี้คือจุดมุ่งหมายที่สำคัญที่ที่สุดนะครับ
อืม ครับ ครับ